สภาพนี้กรีดกรีดครับ ดีแม็ก สองพันสิบเจ็ด แอร์หนาว confirm ครับ หนาวมาก เครื่องดีครับ คัสซีสวยครับ และทุกอย่างที่พูดมาลูกค้าได้เห็นแน่นอนครับ เพราะถ้าไม่ได้เห็นจะมารีวิวทำไมให้เสียเวลาถูกต้องไหมครับ รีวิวทุกอย่างอย่างชัดเจนและโคตรละเอียดครับ เอายังออย
เอาเลยพี่
มาเริ่มเลยเดี๋ยว มาออยมา เข้าไปเลย อ่ะฟังเสียงเครื่องกันสักนิดนึงนะ นิดนึงนะ อะไรปะ
เอาเลยพี่
ให้พี่เอาไปจอดเลยนะ
จอเลยครับ
โอเค ใกล้กว่านี้ก็โดนพัดลมแล้วนะ โอเค นะครับคานเดิมซุ้มเดิมซอกเดิมเสาอะไรต่างๆ เดิมเดิมนะครับ เนี่ยหัวสวยๆเลยเนี่ยน็อตไม่มีขยับเลยเนี่ยดูดิ นะเห็นไหม
ครับ
วันนี้ออยบูลลี่พี่หนึ่งเรื่องนะครับ
<laughs> เออพี่
<laughs> ส้มเด่นเลยนะครับวันนี้ นี่ ตะคงตะเข็บอ่ะดูเลยน็อตไม่มีขยับครับ แวะเพจซะหน่อยดีไหมน้อง นี่ครับเอาเลขเครื่องเลขตัวถังเช็คประวัติได้ครับประวัติอาชญากรรมประวัติศูนย์ไมล์ศูนย์โน่นนี่นั่นต่างๆเช็คได้เต็มที่เอาให้สบายใจเลยครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี Blue Power เกียร์ธรรมดาครับ ถ้าเป็นสมัยที่เป็นโฉมเนี้ย เกียร์ธรรมดาจะยังไม่มีออโต้ให้เลือกแต่ถ้าเป็นโฉมที่ใหม่กว่านี้ นะครับเป็นรุ่นปัจจุบัน ตอนเดียวมีเกียร์ออโต้ให้เลือกแล้วนะครับ มา ภายในจะบอกว่า ถือว่าสวยเกินปีได้เต็มปากเต็มคำเพราะว่า กระบะตอนเดียวเป็นกระบะที่เน้นการใช้งานเนาะแล้วเน้นการใช้งานแปลเป็นไทยว่าโทรมถูกป่ะแต่คันนี้บอกเลยว่าไม่โทรมครับเลขไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นกว่าโลแท้แท้จริงจริงเรียวเรียวเอาเครื่องมาเสียบเอาอะไรมาวัดได้หมดถ้าสดชื่นครับเอาให้สบายใจสภาพภายในสวยคือสวย มันเห็นได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับถ้าใช้รูปนิ่งยังมีโอกาสแต่งแอปได้เนาะออยเนาะ
ครับ
น่าจะแต่งได้ล้านกว่าแอปในขณะที่ รีวิวอย่างนี้ชัดเจนนี่ตะของแอร์ พลาสติกยังไม่แกะเลยเนี่ย
ครับ
นะครับ คันนี้ แต่เดิมเลยนะอ่ะออยเข้ามานิดหน่อยมา แต่เดิมเลยอ่ะ นี่ จะเป็นกระจกหมุนมือเนาะเพราะคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า บี นะครับ แต่ว่าเจ้าของ เขาทำกระจกไฟฟ้ามา นี่อ่ะเห็นไหมอ่ะ
ครับ
โอเคไหม เขาทำกระจกไฟฟ้ามานั่นแปลว่าลูกค้าก็สบายใจได้ว่า เออประหยัดตังค์ไปได้ ไปได้เยอะเลยนะครับกับความสะดวกที่เจ้าของเดิมเขาทำมาแล้วครับ แล้วก็ราคานะครับ แจ้งราคาเลยดีกว่าไม่เสียเวลาเนาะ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ทุกอย่างที่ลูกค้าเห็นได้ตามนี้ ทุกอย่างครับ เออเอาเล่มทะเบียนด้วยดีกว่า แหมออยไม่เตือนเลย ออยเอ้ย
ครับ
แหมไม่เตือนพี่เลยนี่
<laughs>
นี่นี่
เฮ้ย
อ่ะเล่มทะเบียน อ่ะเขาถ้าเข้าไปสิงกว่านี้ ต้องเข้าไปสิงไหม
<laughs> เข้าเลยพี่
โอเค <laughs> เข้าไปสิงเหรออ่ะ ดูเลย มามาแล้วเดี๋ยวมาเข้าซ้ายกันมามา เมื่อกี้ดูขวาแล้ว นะครับ ดูห้องเครื่องไปตั้งแต่แรกแล้วเนาะรถยนต์ก็มีเครื่องเราให้ความสำคัญกับ สภาพมากๆเลยครับนะ มา มายาวไปยาวไป กลัวน้องถ่ายไม่เห็นเล่มถือเล่มมาด้วยอ่ะดูเลย อ่ะ อ่ะเชิญจ้า ขอโทษนะโทษนะเอาเล่มตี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 โอเคป่ะ
อ่าไม่ได้ <laughs>
กดตีป่ะกดตีป่ะ
เดี๋ยว
กดตีป่ะ
ได้อยู
โอเคป่ะ
่
กล้องสะเทือนเลยนะเนี่ย เอออ้อยเดี๋ยวเดี๋ยวแกะตะเข็บด้วยแล้วเดี๋ยวเดินอ้อมทีเดียวเลย
ได้พี่
เออ เดี๋ยวแกะตะเข็บให้ลูกค้าดูเอาให้สบายใจกันเลยครับ ไม่สบายใจอย่าซื้อครับ จะซื้อแล้วเอาให้สบายใจครับ
ได้พี่
ภายในถ่ายย่างอ้อย
เอาละครับ
อ่ะแล้วเดี๋ยวพี่เอากระจกไฟฟ้านะครับเนี่ยที่บอกเนี่ยคือแต่เดิมมันเป็นกระจกหมุนมือเนาะ
ครับ
แล้วก็เจ้าของมือแรกเลยอ่ะเออเขาก็อยากสบายเนาะเขาก็ไปเสียตังค์ทำมานะครับ โอเคต่อมา มา เพื่อให้ เอฟ ซี เห็นชัดๆไม่มีพลิกคว่ำพลิกหงายตะแคงขวาตะแคงซ้ายนะครับ ตกน้ำต่อมแปมแกะให้ดูยันตะเข็บดีไหมดีสิ <laughs> ถูกป่ะถามถามเองตอบเองอ่ะมาต่อต่อต่อ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ กรณีซื้อผ่อนลูกค้าทำฟรีดาวน์ส่งหกปีเดือนหนึ่ง ห้าพัน กว่าบาทครับ ไลเนอร์สภาพยังใหม่กิ๊บกิ๊บเลยเอาจริงๆเลยนะกระบะตอนเดียวเป็นรถ เป็นประ ใช้คำว่าประเภทของรถที่ในรถปีเดียวกันหาสภาพสวยๆยากที่สุดเหตุผลคืออะไรเหตุผลง่ายมากครับก็กระบะตอนเดียวลูกค้าส่วนมากที่เขาซื้อเขาซื้อไปใช้งานถูกป่ะบางคนใช้ลูกเดียวมันรถมันก็โทรมบางคนใช้และดูแลรักษาดีรถมันก็ไม่โทรมนะครับนี่คือเหตุผลง่ายๆว่าทำไมคันนี้ไม่โทรมก็เพราะเจ้าของเดิมเขา ดูแลเอ่อ รักษานะครับ ดีเลยออยมันนี่มานะครับ แวบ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  นะครับ ตะขนตะเข็บเห็นชัดเจน เนาะ อะไรต่างๆดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับ เอาว่าถ้าขึ้นชื่อ Isuzu แล้วลูกค้าบอกว่าอุ้ยดูแลยาก จุกจิกมาก Isuzu เขาอยู่ไม่ได้มาขนาดนี้หรอกครับเอา คิดง่ายๆเนาะโอเคเงินสด สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทไม่มีการเรียกเก็บแวตโน่นนี่นั่นใดๆเพิ่มเติมแม้แต่บาทเดียวจ่ายเท่านี้แล้วจบนะครับส่วนเงินผ่อนตามที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ส่งหกปีเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทตามนี้ทุกอย่างครับเออแล้วก็อีกหนึ่งคำถามเลยครับว่าสมมุติว่าติดแบ็คลิสต์ซื้อได้ไหมบอกก่อนเลยครับติดแบ็คลิสต์ซื้อไม่ได้ครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยแอร์หนาวไมล์แท้ๆอ่ะอย่างลำนี้ก็ที่ตามที่ถ่ายเลยครับเลขไมล์แสนหกหมื่นกิโลแสนหกหมื่นสามพันห้าร้อยกิโลนะกับรถปีสองพันสิบเจ็ด เฉลี่ยปีหนึ่งวิ่ง สองหมื่น โลมันไม่ได้เยอะเลยครับแล้วก็ที่เต็นท์อ้นน่ะเต็นท์ผมเนี่ยไม่มีคำว่าโกงไมล์กรอไมล์ใดๆครับตรงไปตรงมาครับนะ ออฟฟิศอยู่มีนบุรีกรุงเทพครับเบอร์โทรอ้นนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้าเลขศูนย์ สี่ตัว